FF 959/1 F3 แพรวา
เอารุ่นใหญ่เลยนี่
FF ฟ้าใสไฟเตอร์ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยกลุ่มมิตรภาพคอเดียวกัน ผู้จูงหมายเลข 16 ครับโคชื่อมิสซีซี 908 F3 โชคปนชัยฟาร์มจังหวัดเชียงใหม่ ฝึกและส่งประกวดโดยซิต้าฟาร์มบามันล้านนา ผู้จูงหมายเลข 17 ครับโคชื่อมิสดีน่า 38 F3 สกุลลีฟาร์มจังหวัดศรีสะเกษฝึกและส่งประกวดโดยประกรณ์กิจฟาร์มกลุ่มศรีสะเกษบีเดอร์ มีหนึ่งตัวในนี้ที่เดินทางเกือบ1,000 กิโลนะครับเพื่อมาร่วมในงานศรีสะเกษครับเนี่ยครับจากกลุ่มบราห์มันล้านนาแล้วก็โอ้โห จากภาคเหนือ
โอ้พันโลเลยวะ ตัวไหนวะ เอาดูครับดู เดี๋ยวเด้อ ผมมอง ดูหมายเลข12พี่น้องเอ้ย15ตัวนี้เดินเหมือนกับขากระเพกอะ ตัวนี้เหมือนมันเจ็บขานะนี่ ดูดิ เหมือนขาจ้องตัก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  ดูหมายเลข15ครับ แล้วก็หมายเลข16นี่ตัวนี้มันเจ็บขาป่าวะ ปึ๊บปึ๊บ ดูเนื้อมัน โอ้ ตัวนี้ได้เว้ยคิด ผม ตัวนี้ที่หนึ่ง <laughs> ผมมองว่าตัวนี้ มันขาจ้องที่ไหนได้จบละ ดูเดินโอ้มันท้ายมันใหญ่ เนื้อกล้ามเนื้อมันได้ครับ เอา จะว่ายังไงบ้างฟังเขา บอกเขามั่งวัวนี้
Very nice, powerful female to start this class.
ครับสำหรับที่หนึ่งนะท่านก็บอกว่าเป็นโค้ชที่สวยงามนะครับพลังโดยรวมทำได้ดีมากนะครับ
Again, she's the most balanced female.
ครับแล้วก็เป็นโค้ชที่นะครับวันนี้ในคลาสนี้นะครับก็เป็นโค้ชที่มีลักษณะความสมดุลที่ทำได้ดีที่สุด
She's got the biggest rib shape.
ครับแล้วก็เป็นโค้ชที่มีความบรรจุของช่วงกลางลำตัวนะครับที่ใหญ่ที่สุด
She's got the most depth.
ครับแล้วก็มีลำตัวที่ลึกที่สุด
And she's the one with the largest muscle pattern.
ครับแล้วก็การแสดงพลังของมัดกล้ามเนื้อนะครับทำออกมาได้ดีที่สุดครับ
When you come to the heifer in second, another really long female with good rib shape.
ครับที่สองนะครับก็เป็นโค้ชที่มีลำตัวยาวแล้วก็การบรรจุช่วงกลางลำตัวก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ
She just doesn't have quite the depth and quite the muscle pattern as the female in first.
แต่ ครับแต่ถ้าเทียบกับที่หนึ่งในวันนี้นะครับเรื่องของความลึกแล้วก็พลังมัดกล้ามเนื้อยังเสียเปรียบอยู่
Then you have a nice muscular female in third.
ครับที่สามก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่การแสดงของมัดกล้ามเนื้อนะครับทำได้ดีนะครับ
She just doesn't quite have the depth of body as the female in second, and she doesn't have quite the length.
ครับแต่วันนี้นะครับในเรื่องของความลึกของและความยาวของลำตัวนะครับยังเสียเปรียบโคที่ข้างหน้าครับนะครับ
ผมมองตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันเล็กกว่า
And I'd like to see a little bit more extension to her neck.
ครับแล้วก็อยากให้นะครับแนวลำคอนะครับยืดตั้งขึ้นมากกว่านี้นะครับ
Then you come to the female in fourth. You appreciate her rib shape, depth of body.
อ๋อมีอีกบ่
ครับที่สี่นะครับท่านประทับใจการบรรจุลำตัวความลึกช่วงกลางลำตัวทำได้ดีนะครับ
However, when she gets out and walks, she
ทำใบเคลื่อนย้ายกับวันนี้นะครับ ตอนนี้ใบเคลื่อนย้ายของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ท่านมาติดต่อขอรับได้ที่เจ้าหน้าที่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่ยื่นเรื่อง หรือท่านใดที่ยื่นในระบบนะครับสำหรับท่านใดที่ยื่นเรื่องในระบบนะครับ ก็ ใบ อนุญาตเคลื่อนย้ายของท่านก็เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับรุ่นอายุ 22 ถึง 24 เดือนครับ
2 ปี
หมายเลข
8 เดือน ปี
ผู้จูหมายเลข
10 เดือน
18 โคชื่อมิสลิซ่า
ปีหนึ่งกับ 2 ปี
97 F2 นะครับ 9JW ฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานี ฝึกและส่งวัวโดยลินแคทเทิล ผู้จูหมายเลข 19 โคชื่อมิส N1 บาร์10 F3 ลมหนาวมุ่งหาเงินฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อเดิน ใช่ขนาด ก็เรา สี่ล้อไม่ติด หมุนหมุนหมุน
ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับนะ ขนาดว่าแค่2ตัวนะครับไม่ง่ายเหมือนกันในการที่จะเลือกว่า โคตัวใดควรจะยืนอันดับที่1นั่นแสดงถึงพันธุกรรมที่ใกล้เคียง ครับการปรับปรุงพัฒนาของแต่ละข้อแต่ละฟาร์มนะครับ
หน้าเมิดแล้วเด้อลูกพี่ เขาเปิดใส่แล้ว โอ้ยน้ำบ่มีนะลำบากแล้วง่วง เฮ้ยมันบ่น่า
ลักษณะภายนอกโดยทั่วไปนี่แหมสวยกว่าวัวเลือดร้อยบางตัวซะอีกนะครับ
อันนี้ลูกผสมนะครับพี่น้อง
ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นเพียง F2 นะครับกับ F3 เท่านั้น แหมถ้าไปถึง F4 F5 นี่ โอ้ไม่รู้ว่าจะไปอยู่จุดไหนเลยเหมือนกันนะครับ
เท่าไหร่วะ
I think you have two similar type females, but two also different type females. It just kind of depends the day you're looking at, the day.
ครับทั้งสองตัวก็ดีมากๆนะครับ ก็อาจจะมีหลายลักษณะที่มีความแตกต่างกันก็แล้วแต่ใครชอบนะครับ
I'm going to go with a bigger frame female, just appreciate her bone more, appreciate her rib shape.
ครับแต่วันนี้ท่านได้เลือกตัวนี้นะครับที่หนึ่งนะครับโคที่มีโครงสร้างที่นะครับ
อ๋อตัวใหญ่ตัวแรกเนี่ย
สูงใหญ่กว่านะครับเป็นโคที่มีขนาดกระดูกรวมถึงนะครับการบรรจุช่วงกลางลำตัวนะครับทำได้ดีนะครับ
Appreciate her depth of body.
ครับท่านประทับใจเรื่องความลึกของลำตัว
When she gets out and walks today, I think she's the heifer that's striding out the best.
ครับแล้วก็นะครับลักษณะของโครงสร้างที่มีความถูกต้องเพราะว่าสามารถเดินในสนามได้ดีที่สุดนะครับ
ตัวแรกได้ที่หนึ่ง
You have a really nice muscular female in second place. Again, you appreciate her rib shape.
ครับที่สองนะครับจริงแล้วท่านบอกว่านะครับท่านประทับใจเรื่องของลักษณะนะครับของมัดกล้ามเนื้อการบรรจุลำตัวของตัวนี้ทำได้ดีมากนะครับ
You can appreciate her width throughout her back.
แล้วก็ลักษณะของความหนานะครับมายืนด้านหลังเนี่ยนะครับมองเห็นสะโพกที่มีความหนา
However, when you get her out and walk, you see she wants to touch her stride. Her hock's a little bit in, so that's causing her stride to touch.
ครับแต่วันนี้นะครับมายืนที่สองนะครับท่านก็มองในเรื่อง
รุ่นจูเนียร์แชมป์รุ่นจูเนียร์ หมายเลข12ผมเล็งตัวนี้แต่นานแล้วยังตอนแรกรอบแรกแล้ว เอาแชมป์แต่ละแชมป์รุ่นมารวมกันครับ
รางวัล Junior Champion โคลูกผสมบราห์มันเพศเมียได้แก่ผู้จูงหมายเลข 17 โคชื่อมีดดีน่า 38 F3 สกุลลีฟาร์ม จ.ศรีสะเกษ ฝึกและส่งประกวดโดย ประกรณ์กิจฟาร์มกลุ่มศรีสะเกษบีเดอร์
ยืนที่ละลูก ยืนมายืนมา โอเคครับ อันคาร์ดวินเนอร์
หนึ่งสองสาม
เอา
สามรูปเดี๋ยวหนูจะไปถ่ายมั่งเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง หารูปให้ พี่หนู